ในส่วนนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการทดสอบสมมติฐานนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ hypothesis testing นั่นเองนะครับ ในส่วนของการทดสอบสมมติฐานเนี่ยก่อนอื่นนะครับ เรามานิยามก่อนนะครับว่าการทดสอบสมมติฐานนะครับคืออะไร การทดสอบสมมติฐานนะครับก็คือเป็นกระบวนการทางสถิตินะครับที่ใช้ในการตัดสินหรือสรุปผลที่เกี่ยวข้องกับประชากร โดยใช้ข้อมูลนะครับที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างหรือว่า sample นั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในการตั้งสมมติฐานเนี่ยก็จะมีการตั้งไว้ล่วงหน้าแล้วก็ใช้หลักการทางสถิติหรือวิธีการทางสถิติอะครับ ใช้ในการพิสูจน์ว่าไอ้สมมุติฐานตัวนั้นนะครับมันเป็นจริงไหมหรือว่าเราควรปฏิเสธหรือว่าไม่ควรปฏิเสธ ทีนี้โดยสรุปแล้วนะครับ สมมติฐานที่จริงแล้วอะครับก็คือข้อความที่เราคาดเดาหรือข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของประชากร ซึ่งนักวิจัยเนี่ยนะครับตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบหรือว่าทดสอบว่ามันเป็นจริงหรือไม่ โดยอาศัยข้อมูลจากตัวอย่างทางสถิตินั่นเอง การตั้งสมมุติฐานนะครับ เราจะแบ่งออกเป็นหลักๆอยู่ด้วยกันสองสมมุติฐานนะครับ ก็คืออันแรกเลยครับก็คือสมมุติฐานหลักครับ สมมุติฐานหลักหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ null hypothesis นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเราจะเขียนด้วยอักษรย่อนะครับก็คือ เอช ศูนย์ สมมุติฐานหลักจริงๆแล้วก็คือสมมุติฐานที่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ที่ต้องการครับ แล้วก็เราก็จะใช้ในส่วนของสมมุติฐานเนี่ยหลักตัวนี้นะครับเป็นพื้นฐานในการทดสอบทางสถิติ คือถ้ามันไม่มีหลักฐานที่เพียงพอเนี่ยในเคสเนี้ยเราก็จะไม่ปฏิเสธ เอช ศูนย์ หรือว่าเราก็จะไม่ปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของสมมติฐานหลักเนี่ยก็จะเป็นสมมติฐานที่แสดงว่า มันไม่มีความแตกต่างหรือว่ามันไม่ไม่มีผล ทีนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยสมมติฐานหลักอะครับถ้าเราเอามาตั้งจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ แต่ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสมมุติฐานทางเลือกหรือว่าสมมุติฐานแย้ง บางตำรานะครับอาจจะเขียนว่าสมมุติฐานรองก็ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับภาษาอังกฤษก็คือ alternative hypothesis นะครับเราก็จะเขียนด้วยตัวอักษรย่อนะครับเป็นตัว เอช หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นสมมติฐานที่แสดงว่ามันมีความแตกต่างหรือว่ามันมีผลนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสมมติฐานที่ไม่เท่ากับที่ระบุไว้ในสมมติฐานหลักนั่นเอง หรือว่าจะแย้งในส่วนของสมมติฐานหลักนะครับผม ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับสำหรับการตั้งสมมติฐานนะครับ อย่างเช่นประโยคนี้ ค่าเฉลี่ยคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนมัธยมศึกษาปี หก นะครับ หรือว่าเด็กม หก เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ หกสิบห้า คะแนนหรือไม่ ถ้าเป็นในเคสนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ หกสิบห้า คะแนนหรือไม่ ในส่วนของสมมติฐานหลักอะครับ หรือว่าค่า เอช ศูนย์ เนี่ยก็คือจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของประชากรตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ หกสิบห้า ครับ ทีนี้ในส่วนของสมมติฐานทางเลือกหรือว่าสมมติฐานรองเนี่ย อีกอันนึงนะครับ อาจจะเป็นสมมติฐานแย้งอย่างเงี้ยครับ ก็คือตัว เอช หนึ่ง เนี่ย ก็แย้งครับ ก็คือเท่ากันหรือไม่นะครับ ก็แสดงว่าในตัวของค่าเฉลี่ยของประชากรตัวนี้ก็เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ค่ามิวก็เลยเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับ หกสิบห้า มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อัตราการชำรุดของสินค้าในสายการผลิตน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าอย่างในเคสนี้นะครับ สมมติฐานหลักเนี่ยนะครับ เอช ศูนย์ เนี่ยเราเป็นเครื่องหมายเท่ากับอยู่แล้วนะครับ เป็นค่าเป้าหมายนะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้นะครับ อยากรู้ว่าข้อความนี้มันเป็นจริงไหมนะครับ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของ เอช หนึ่ง เนี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็เลยมีค่าน้อยกว่านะครับ หรือเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สาม อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือร้อยละของลูกค้าที่พึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย มีค่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เอช ศูนย์ เป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ อ่า ก็คือมิวตัวนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นั่นเอง แต่ว่าในส่วนของ เอช หนึ่ง เนี่ย หรือว่าสมมติฐานแย้งเนี่ยนะครับ อยากรู้ว่ามันมากกว่าศูนย์ อ่า มันมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้นะครับ ก็คือค่ามิวก็เลยมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดแปด นะครับ ทีนี้ในการที่เราจะมาทดสอบสมมติฐานเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนหลักๆประมาณนี้ครับ ก็คือขั้นตอนแรกเลยครับ เราจะระบุพารามิเตอร์ที่สนใจนะครับ ว่าเราต้องการศึกษาอะไร อย่างเช่นเราต้องการศึกษาค่าเฉลี่ย ต้องการศึกษาค่าความแปรปรวน อย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องระบุลงไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งสมมติฐานก็จะมีอยู่ด้วยกันสองตัว อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ก็คือมีสมมติฐานหลัก แล้วก็สมมติฐานทางเลือก หรือว่าค่า เอช ศูนย์ กับค่า เอช หนึ่ง นั่นเอง ข้อที่สองนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเราจะต้องกำหนดค่าระดับนัยสำคัญครับ ว่าเราต้องการอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งค่าระดับนัยสำคัญหรือ ระดับความเชื่อมั่นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเขาจะให้ค่าใดค่าหนึ่งมา เราก็แปลงออกมาได้นะครับ ข้อสามครับ ขั้นตอนที่สามก็คือเราจะต้องเลือกสถิติที่ใช้ในการทดสอบให้เหมาะสม อย่างเช่น ถ้าเราต้องการทดสอบค่าเฉลี่ยอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องดูว่าค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยทราบค่าความแปรปรวนไหม ถ้าเราทราบค่าความแปรปรวน เราอาจจะต้องใช้ค่า Z-test แต่ว่าถ้าเราไม่ทราบค่าความแปรปรวน แล้วก็กลุ่มตัวอย่างมีขนาดเล็กเงี้ยครับ อาจจะต้องใช้ t-test นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความแปรปรวนในส่วนของประชากรเดี่ยวอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องใช้ chi-square แต่ว่าถ้าเราต้องการทดสอบค่าความแปรปรวนที่เป็นสัดส่วน หรือว่า สอง ตัวที่เปรียบเทียบกันแบบนี้อาจจะต้องใช้ F-test นั่นเองนะครับ เมื่อเราเลือกสถิติที่ใช้ในการทดสอบที่เหมาะสมแล้วเนี่ยก็ทำการคำนวณค่าสถิติออกมาครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือกำหนดค่าวิกฤตครับว่าค่าวิกฤตตัวนี้นะครับอยู่ที่จุดไหนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้าครับเราก็มาเปรียบเทียบกับค่าสถิติ และก็ค่าวิกฤตนะครับ ก็คือเอาค่าสถิติที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยที่เราคำนวณได้เนี่ยนะครับกับค่าวิกฤตที่เป็นข้อกำหนดเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบกัน จากนั้นข้อสุดท้ายครับก็ทำการสรุปผลจากในเรื่องของการทดสอบนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเรื่องของค่าความผิดพลาดในการทดสอบสมมติฐานเนี่ยก็อาจจะมีนะครับ ก็คือเราก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทครับ ก็คือประเภทแรกนะครับ ก็คือเป็น type วัน error type วัน error เนี่ยจะเป็นกรณีที่เราปฏิเสธสมมุติฐานหลักทั้งๆที่สมมุติฐานหลักครับเป็นจริง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยครับก็คือจะเป็นค่าความผิดพลาดประเภทที่สองนะครับ ก็คือ type ทู error นะครับ type ทู error ก็คือจะเป็นกรณีที่เราไม่ปฏิเสธสมมุติฐานหลัก ทั้งๆที่ไอ้สมมุติฐานหลักตัวเนี้ยมันเป็นเท็จ ซึ่งเราสามารถดูได้ตามตารางตัวนี้นะครับว่า error เกิดได้อย่างไรบ้าง อย่างข้อนี้นะครับนะสมมุติฐานหลักเนี่ยเป็นจริง แต่ว่าเราไปปฏิเสธมันนะครับ อันนี้เป็น type วัน error แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือ สมมุติฐานหลักเป็นเท็จนะครับ แต่เราดันไม่ปฏิเสธแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น type ทู error นั่นเอง